อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินข้าวผักขมอบชีสคลุกน้ำพริกนรกนะคะทุกคนใส่ไข่ไก่ด้วยค่ะทุกคน กับ แหนมต้มจิ๋ว ตัวดัง แล้วก็สาหร่าย เรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ใส่ไข่ด้วย นี่แล้วก็โปะ ไปในสาหร่าย แล้วกินแหนมต้มจิ๋วตามนะครับ นี่ อืม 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 แหนมต้มจิ๋วอร่อยมาก แบบ ความหนึบหนึบนิดนึง ส่วนข้าวนี้ก็คือแบบเผ็ด เผ็ดแล้วก็นัวของความชีส โอ้โหคำใหญ่ แบบ อืม ใส่ไป เอาไข่ด้วย เอาไข่ก่อน อืม อร่อยมาก เอาสาหร่าย เอาสองแผ่นเลย อืม เต็มปากเต็มคำ อืม น้ำต้มจิ๋วก็คือเปรี้ยวๆ หนึบๆ กินคู่กันแบบอร่อยมาก ขออีกคำหนึ่ง อุ้ยไข่ อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปหามาทานดูนะคะ ราคาร้อยนิดๆ รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกคน มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน มีไข่ไก่ มีข้าว แล้วก็มีน้ำพริกนรก ผักขมอบชีส แล้วก็ แหนมต้มจิ๋ว แล้วก็สาหร่ายค่ะทุกคน อร่อยมาก สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ ใส่เยอะๆเลย น้ำพริกนรก อร่อยสุด บ๊ายบาย